พระขุนแผนรุ่นป่าช้าแตกนับเป็นสุดยอดวัตถุมงคลอย่างหนึ่งของวัดสว่างอารมณ์ และถือเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกที่หลวงพ่อแป๊ะได้นำติดตัวไปด้วยตามงานกิจนิมนต์ต่างๆ เพื่อถือนำไปให้พระเกจิชื่อดังได้ร่วมอธิษฐานจิต เพิ่มพลังพุทธคุณและยังสุดยอดด้วยมวลสารที่มากกว่า ร้อยแปด ชนิดที่นำมาจากป่าช้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ พุทธคุณครบเครื่อง จักรวาลเมตตามหานิยมบันดาลทรัพย์ คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย มหาอุด หยุดลูกปืนมหาอำนาจบารมี